โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอย่างผมเอง Tan Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาทำอะไรไม่รู้นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่าอะไรนะครับไอเฉียเงียบ
เงียบ
เงียบ <laughs> เงียบ
Attack on Titan Fan Game
โอเคนะถ้าใครอยากโหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคก่อนอื่นเราต้องมาสอนกันสอนเล่นก่อนนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจารย์กระตังข้าน้อยขอคารวะ
จับปุ่มไม่ได้แล้ว
เออค้าง เอ้า เอ้ยอ่ะเปิดศึกแล้วอ่ะ
รีไฟ
ลากหัวคมคม
เดี๋ยวเรามา
ตรงนี้จำปุ่มได้ละ
เดี๋ยวเราต้องมาสอนเล่นก่อนนะครับผม การกด E ก็คือการที่
เออ
ไอ้ตรงที่มันจะเป็นที่เวลากด E แล้วมันจะขึ้นมานะครับ ก็คือเอ้าทำไมออกเกม
เอา
เป็นเหมือนกัน
อ่ะ
เป็นเหมือนกัน
ไม่รู้
กด W
เข้ามาใหม่ละ
กด W สองรอบเป็นการพุ่งนะครับผม หรือว่าบินได้นะฮะ กด Q ก็คือการพุ่งลงมานะครับผม โอเค ส่วนกด F ก็คือเป็นการในนะกดคลิกทีหนึ่งมันก็จะกดคลิกค้างมันก็จะเป็นการพุ่งไปนะฮะ แล้วก็กดแล้วก็ไม่กด F แล้วก็กดคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นการ อันนี้นะฮะเอ้ย ถ้ากด Shift กดคลิกซ้ายคลิกขวา มันจะเป็นการเล็งกันนะ แล้วก็กด Space bar เป็นการนี้นะ แล้วก็กด W ขึ้นไปนะครับ โอเค กด T เป็นการเล่นอีโมจินะครับผม นี่นะ เอ่อ กด C เป็นการยิงอะไรสักอย่างยิงควันนะฮะ กด N เป็นการเลือกตัวละครใหม่นะฮะ
ลากหัวคมคม
เออ
อ่าได้นะ
<laughs> อยู่ไหนไม่รู้
พี่แทนเอ็กซิเขาเปิดคลิปแล้ว
นี่
ตาย
<laughs> ทำไร นี่ เกมนี้มันเกมนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครนะมันเกี่ยวกับฝีมือการเล่นนะ แล้วก็อาวุธที่คุณใช้ว่า คุณจะเล่นเก่งแค่ไหน
ไป
ฮันจี
เปิดวีซิง
อะไรนะ
ฮันจิ ไหนไหน วะ ฮันจิฮันจิ เออ ได้ ฮันจิ
หาย
ฮันจิจ้องจะเล่นคุณ ฮันจิ ไปไหนลูก เอ้ย เก่งนะ
ตายตัวเอง
<laughs> เอ้ยฮันจิฮันจิฮันจิ
เออลืมเปลี่ยนชื่อแล้วนี่
ฮันจิ เชี่ยดาบหักเลย
กด R
ฮันจิ โอ้ยใครมันค่าติดลบหนึ่งวะน่ะ
นี่ค่าติดลบหนึ่งไงโหดไง
อุ้ย โดนเฉย
เฮ้ยเวอร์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 
เอ้ย
อาจิโมโหละ อาจิจะเซ็ตต่อใส่คุณ
<laughs>
อีไฟ
นี่ไง
อุ้ย
<laughs> นี่ไงนี่ไง
ลืมไปจะได้ใช้ปืน
<laughs>
อันจิจะเซ็ตหยอดใส่คุณ
โอ้ย
ชิวๆครับ
ชิวๆครับมึงมึงมึงเล่นเป็นไงกูเล่นไม่เป็น ฮันจิ
โอ้ย
ฮันจิ
แก๊สหมดแก๊สหมด ศูนย์หมดครับโทษที
Free Fire เร็วมา ต้องไปเปลี่ยนชื่อเป็น Free Fire ก่อน
เปลี่ยนทำไมวะ
เออแทนเอ็กซิ
หึ
ไม่มีอะไร
ทำไมต้องเรียกกูว่าแทนเอ็กซิด้วยวะ
อย่าเพิ่งมานะ
เล่นโคตรยาก
เกือบโดนแล้ว
เล่นโคตรยากเลย
เวอร์เฮ้ยเวอร์เวอร์
เฮ้ยเจอกล่องสมบัติ เอื้อ ไม่ไหวแล้วจ้า
ขึ้นดาบ
เล่นดาบดีกว่า ทุกคนฮะ มันพุ่งหลังได้นะฮะ เพิ่งรู้นะฮะ เอ้ย พุ่งข้างก็ได้แค่ แม่งพุ่งได้หมดเลย
มันพุ่งไปหมดเลย
ไอ้ตะกี้ ไอ้ตะกี้ยังไม่ได้เตรียมตัวครับพี่น้อง
ตาย
ยังไม่ได้เตรียมตัว ยังไม่ได้เตรียมตัวจะเตรียมใจไว้ละ ก็ตายแน่นอน เอ้ย
เฮ้ยเว้ยเวอร์เว้ยเวอร์เวอร์
เวอร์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 
Free Fire ไง
นี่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 
เออ Free Fire ไหมล่ะ
อ้า จมโดนซาชากู แต่ตอนนี้ซาแต่ตอนนี้ซาชายังไม่มาครับ เจ้าหญิง
เวอร์เฮ้ยเวอร์
เอเลน ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออค้าง นั่นคือเอเลนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไหนไหนไหนยืนอยู่นิ่งๆก่อนดิใช่ไหม
เป็นเกมดีกว่า จีนเออกวางอ่านชื่อไม่ถูก เป็นจีนเลยเป็นจีนเลยเกมเกมเชียนชื่อเชียนชื่อชื่อ โอ้โหกูค่าสูงนี่ รีวายเหรอรีวายเหรอลูก สามครั้งแล้วที่หนึ่งแล้ว ไหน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 จ้า โอ้โหเอ็มบอล น้องทางน้องทาง ไม่ดีนะน้องไม่ดีนะน้อง แรงแรงแรง อืมโอ้ทุ่มทุ่ม เกี่ยวคนตายไปนิดเดียวเอง เกี่ยวคนตายไปนิดเดียวเองคนตายได้ไงวะ อะไร รักคิง เราคิดคล้ายๆกับคุณเหรอ ใช่ใจแล้วไม่โคตรโกง เอาวิ่งพระมาใหม่หัวชมพูไว้หัวชมพูแล้วก็ตัวคมๆด้วย ไหนวะ กระตุงอยู่ไหนกระตุง ไฟ ลาผม มันไม่ถนัดนะกินน้ำเพิ่มพลัง กิน มันโกงมันโกงไงมันโกงอัดเลยนี่ ลืมลืมกด F ไว้ ว่าว่าจะหล่อไม่เชื่อ แดงหมดแดงหมดแดง เอ้ย แดงหมดอ่ะ ทำไมที่ทางเหรอ เออพี่ตัง ตัวทำไมที่ทางเหรอพี่ไอ้ตัง มาป่าเฉยเลย อืม แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง แข็งแกร่งพี่ตังพี่ตังพี่ตัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้องกันกัน อ่ะเดี๋ยว รีวายช้าไว้
ฟันได้ครับ มีมีดาบ อย่าให้ อย่าให้มันฆ่าได้ ถ้ามันฆ่าได้คือชนะเลยเรียบร้อย โอเคเดี๋ยว
ไปละเลิกเล่นละ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย